โอเคนะผมวันนี้ก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้จะทำการเข้าสู่ช่วงรีวิวตัวละครสายฟรีอีกแล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยได้รีวิวมานานหลายวันแล้วนะก็เลยกลับมารีวิวซะบ้างอันนี้นะครับก็วันนี้นะครับจะเห็นตรงหน้านะครับเป็นตัวละครสายฟรีหนึ่งตัวที่ฟาร์มได้จากอีเวนต์ มาเจนบูซาก้าอีเวนต์เก่า เดี๋ยวพาไปดูอีเวนต์ที่มันฟาร์มได้นะอีเวนต์นี้เลย นะครับ จาก story event ของ อีเวนต์นี้นะครับอยู่ไหนวะ มันอยู่อันเก่าเลยนี่ผมจำได้นี่อันนี้นะครับนี่เป็นอีเวนต์นี้นะครับที่ฟาร์มของตัวละคร Greatsaiyaman Gohan ได้ตัวนี้ที่ผมจะมาทำการโชว์กันในคลิปนี้แหละนะครับก็คือฟาร์มจากด่านนี้นะ stage ที่หนึ่งนะครับด่านแรกเลยแล้วก็เปลี่ยนร่างได้เป็นเป็นร่างทียูอาร์ก็ใช้เหรียญจาก stage ที่สองฟาร์มมาได้ก็เป็นร่างนี้นะครับนี่จะเป็นร่างนี้นะ นั่นแหละโอเคนะครับเราก็มาดูความสามารถของมันกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ นะฮะก็ บอกไว้ก่อนเลยว่าร่างแรกเนี่ยไอ้ตั้งเนี้ยคือมันเป็นแค่ art เฉยๆเว้ยเวลาเข้าในเกมจริงเนี่ยมันจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้เลยจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้ทันทีเลยนะครับคือมันเป็นแค่ art เฉยๆไอ้ร่างแรกร่าง Gohan ทีร่างเนี้ยนะพอมันเข้าสู่การเล่นจริงเนี่ยมันจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้ทันทีเลยนะครับมันไม่มีข้อแม้ทั้งนั้นซึ่งหมายความว่าเราจะไม่สามารถเล่นตัวนี้ได้ไอ้ตัวร่างแรกเราจะไม่สามารถเล่นได้เลยเว้ยเป็นแค่ art เฉยๆเออเข้าใจไหมนั่นแหละนะครับซึ่งร่างนี้ก็ไม้ตายนะครับจริงๆไม่ต้องพูดถึงหรอกแต่มันผมพูดถึงสักหน่อยแล้วกันเออไม้ตายจะตีจาก Twin Damage นะครับแล้วก็ชื่อท่ามันไม่ซ้ำเลยนะชื่อท่าเป็นชื่อท่าของ Hyper Speed Ball นะก็อยากเห็นกันว่าท่าเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่สามารถเห็นท่ามันได้อันนี้เพราะว่ามันจะเปลี่ยนร่างทันทีอย่างผมพูดไปอันนี้นะก็มีชื่อท่ามันอยู่เหมือนกันอันนี้นะครับ passive ก็เปลี่ยนร่างใช่ไหมอย่างที่บอกเปลี่ยนร่างเป็นร่างเกรทไซย่าแมนไม่ทำการเริ่ม turn เลย นะครับโอเคแล้วก็มาดูของร่างสองแล้วกันว่ามันร่างเกรทไซย่าแมนเนี่ยทำอะไรได้บ้าง นะครับ นะก็ skill ผู้นำนะครับ super class คีบวกสามทุกอย่างบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มานำได้ นะครับสำหรับใครที่แบบ นะอยู่ๆก็แบบอยากนำก็มานำแล้วแต่นะครับ แล้วก็ไม้ตายนะครับ จะตีแบบ supreme damage แล้วก็สามารถลด เอ ที เค defense ศัตรูได้ด้วยก็เป็นการ debuff ศัตรูได้อันนี้ดีมากก็ passive นะครับ passive ของตรงนี้ก็คือจะ buff เอ ที เค defense ให้ตั้งต้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบวกคีอีกห้ากับ เอ ที เค defense เพิ่มอีก ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกมาสองทับนะสองทับเลยตั้งแต่เริ่ม turn อันนี้นะก็อย่าเพิ่งงงกันเนาะแล้วก็ เอ่อ มันจะมีโอกาสนะครับโอกาส critical โอกาสในการหลบเนี่ยเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับโจมตีใส่ตัวละครที่เป็นตัวร้าย งงไหมก็คือตีใส่ตัวละครตัวร้ายอ่ะจะมีโอกาส critical เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสในการหลบเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโอกาสในการหลบ critical นะครับเมื่อทำการโจมตีใส่ตัวร้ายนะ ก็คือใส่ Extreme Class เท่านั้นถ้าตีใส่ตัวดีแบบ Super Class จะไม่จะไม่เกี่ยวกันนะครับอืม นะก็ก็ไม่รู้ว่ามันสามารถไอ้นั่นหรือเปล่ามันสามารถ stack โอกาส critical และโอกาสในการหลบได้หรือเปล่าอันนี้เพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่าแบบมันไม่ได้เขียนว่าจำกัดหรืออะไรไงมันเขียนแค่บอกว่าเอ่อบวก สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส เมื่อทำการโจมตีใส่ตัวร้ายอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถ stack ไอโอกาสนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่เคยเล่นมันเลยไงก็เดี๋ยวไปเล่นกันจริงๆว่ามันจะมันจะสามารถ stack ได้หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมเพิ่งผมเพิ่งฟาร์มมาครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เล่นเลยก็จะมาเล่นในคลิปนี้แหละคลิปเดียวเลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับจุดอ่อนของมันก็คือ มันจะ seal ตัวเองนะครับเมื่อตัวนี้เจอกับตัวละครที่เป็นเพศผู้หญิงหรือว่าเพศของเด็กก็คือ youth กับ baby girl แหละนะมันจะ seal ตัวเอง มันจะ seal ไม่ตายตัวเองทำให้ตัวเองไม่ได้แม้ตายนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่เหมาะกับ Greatsaiyaman ดีเพราะว่ามันเป็นสายตัวดีไงสายฮีโร่อะสายที่ดึงความยุติธรรมอะเออมันเหมาะกับสู้กับตัวร้ายมากกว่าใช่ไหมล่ะ สู้กับเด็กกับผู้หญิงก็ไม่ไม่เกี่ยวกันเออมันก็แบบโดน seal ตัวเอง ทำให้ตัวเองไม่ได้แม้ตายแม่งโคตรฮีโร่โคตรพระเอก <laughs> นั่นแหละมานี้นะครับก็ผมก็อัพเบิลมาสิบห้านะจะได้แบบติดเบิ้ลบ่อยๆจะได้รู้เลยว่ามันสามารถ stack ไอโอกาสนี้หรือเปล่าโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรของมันนั่นแหละนะก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งในเกมจริงนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็คือโดยรวมมันสามารถตีใส่ตัวร้ายดีขึ้นนะเล่นกับตัวร้ายจะดีมากกว่านี้นะดีมาก นะครับนั่นแหละก็โอเคไปลุยดีกว่านะครับผมว่ามันจะเก่งแค่ไหนลุยนะครับมาพร้อมแล้วก็ทีมมานี้นะผมเน้นโชว์มากกว่านะครับจะมีพวก Greatsaiyaman มา support แล้วก็มาลิงก์ด้วยกันได้ดีมากตัวนี้ support ให้กับตัวดีนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็น เค Defense เลยนะฮะ แล้วก็มีโกคูตัวนี้มา support ให้กับไอ้พวกโกคู Family ได้เหมือนกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ใช่ปะใช่นะครับนั่นแหละแล้วก็มีปังพึ่งเอามา Active Skill ได้เหมือนกันทำให้มันตีแรงขึ้น นะครับ นั่นก็โอเคมาลุยดีกว่า ก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับผมจะมาไขข้อสงสัยด้วยว่ามัน stack ไอ้นั่นหรือเปล่าโอกาสของมันน่ะไอ้มันสามารถ stack ได้หรือเปล่าอันนี้ คือผมไม่รู้จริงๆว่ามัน stack ได้หรือไม่นะอันนี้ เพราะผมไม่เคยเล่นเลยแล้วก็ไม่เคยไปดูไปดูด้วยว่ามันอ่า stack ได้หรือเปล่าอันนี้ ไม่เคยไปหาข้อมูลด้วยนะเออลองเล่นดูนะครับว่ามันจะได้ไหม นะ ซึ่งมันออกมา turn ที่สองนะครับแม่งไปออกใน turn สองแล้วไม่เปิดมา turn แรกเลยแล้วเฮ้อ หนีหรือเฮ้อ โอเคไม่เป็นไรนะครับมา เดี๋ยวเราวนให้ไอตัว Greatsaiyaman มาอยู่หลังสุดจะดีกว่าจะได้ไปลิงก์กับ Gohan ม่วงได้นะครับ นะ ซึ่งผมเล่นด่านของฟรีเซอร์เขียวด้วยนะเท่ากับว่า จะเจอตัวละครที่เป็นตัวร้ายแล้วก็เป็นสีเขียวทั้ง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 ด่านเลย จะดีมากมันจะทำให้ Greatsaiyaman สีม่วงเราแบบตบได้สบายๆเลยอันนี้นะนั่นแหละโอเค เดี๋ยวรอ turn ของ Greatsaiyaman มาแล้วกันนี้แล้วก็ข้ามไปก่อน โอเคนะครับผมมาเปลี่ยนร่างเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือโผล่โผล่มา turn แรกเลยจะเปลี่ยนร่างทันทีอย่างที่ผมพูดไป และคือแอนิเมชันมันดูดีมากนะครับ เหมือนเป็นตัวแบบเหมือนเป็นตัวละครโดคังเฟสอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเออแบบ Greatsaiyaman โดคังเฟสเลยก็ว่าได้อะไรอย่างงี้แต่ว่าเป็นเวอร์ชันสายฟรีอะไรเงี้ย นะเพราะว่าไอ Greatsaiyaman เนี่ยตัวโดคังเฟสไม่มีเลยนะมีแต่ตัวสายฟรีส่วนใหญ่เลยนี่อันนี้ก็คือแบบเป็นแอนิเมชันที่แบบดูดีมาก มันเทียบกับตัวละครสายเติมเลยอ่ะเอออันนี้ดูดีมากเลยอันนี้ถ้าใครเป็นสายแบบสะสมก็แนะนำให้ฟาร์มเก็บไว้จะดีมาก นะครับซึ่งเปิดมาแบบนี้ ลิงก์ไม่ดีเลยนะครับลิงก์ไม่มีเลย นะลิงก์ไม่ได้เลยนะฮะ ลิงก์ไม่ได้เลยนะครับผมวันนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลิงก์กับโกคูสี่ แอล อาร์ ไม่ได้ มันมันคนละคนจากจากจักรวาลนึงอ่ะ เออ ไม่เกี่ยวกันเลย นะครับ มารอบแรกเท่าไหร่ แปดแสน damage นะครับ แบบ no link no support นะฮะ โอเคนะผมว่าใช้ได้เลยนะ เตะทีเดียว แปดแสน นะครับ debuff ศัตรูด้วย debuff ลด เอ เค Defense ไปนะก็โอเคอยู่นะ ผมต้องให้มันโชว์ว่าแบบเวลามันติดได้บ่อย เวลามันโจมตีใส่ตัวร้ายบ่อยๆอ่ะ มันจะตีแล้วก็ตี critical บ่อยแล้วก็หลบบ่อยหรือเปล่า อืม เอ่อ แบบนี้น่าจะโอเคนะ ปังพึ่งอยู่หลังสุดไปนะครับ เราจะทำแบบนี้ เรายังไม่อยากรีบฆ่าฟรีเซอร์ไปเนี่ย มันจบไวเกินไปนะ โอเค ปังพึ่งแล้วก็เตรียมรอไปวน turn กับเกเซียแมน Gohan ได้นะครับ มันจะได้มี Active Skill buff ให้เพื่อนมันเองไง อืม จะได้ตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ โอเคนะผมมา turn ที่สองของเรา อันนี้มีลิงก์แล้วก็มี support ด้วยนะฮะ นี่คือ Best Duo หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่น่าใช่แต่ว่าลิงก์ด้วยกันดีแหละ มีลิงก์ของ Hero of Justice ด้วยนี้ แล้วก็มี support ของไอ้เจ้านั่นเอของไอ Gohan ตัวนี้ด้วยนะครับ support สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไม่มีอยู่ลิงก์เดียว ทำงานอยู่ลิงก์เดียว ลิงก์ Hero of Justice เนี่ย ลิงก์เดียว <laughs> ตายแล้ว เอาซวยดีอย่างเงี้ยนะครับ ไม้ตายต้องหาทางให้ได้ไม้ตายไงเนี่ย ไม้ตายจะได้ป่าวะ โอ้ ผมต้องหาจังหวะให้ได้ไม้ตายยังไงดี ทำเล่นแบบนั้นไม่ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ได้นะเว้ยอย่างเงี้ย จริงจัง อ้าว ไม่ได้นะอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้นะเว้ย เอ้ย ได้ป่าวะ ดูดิ เอาได้ โอเค สวย นึกว่าไม่ได้ซะแล้ว defense เท่าไหร่เอ่ย defense หกหมื่นนะครับ อืม หกหมื่น defense เหรอ อืม มันดูน้อยๆเกินไปป่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ช่างมัน อาจจะต้องตีไปก่อนจะเพิ่ม defense แล้วก็ เอ ที เค ใช่ไหม ผมจำผิด ล้านสองแสนนะครับ แรงนะเนี่ย แอนิเมชันมันดูดีมากอะ มีคุณภาพไหมแอนิเมชัน ตายเลย เตะตายเลย อย่างว่าแหละแพ้ทางไง เออ ไม่ได้ติดเบิ้ลสักที เตะตายก่อนตลอด <laughs> Rider Kick ตายก่อนตลอดเลยแม่ง Greatsaiyaman kick ไงนะ ตายเลยฟรีเซอร์กูแย่กูเปลี่ยนร่างเรียบร้อย <laughs> ตายทันทีนะครับ โดนเตะทีเดียวเงิบ <laughs> ให้ตายเถอะ โอเคนะครับผมมารอบนี้ เรามีปังเพิ่งมาใช้ active แล้วแหละ มา ดูกันว่าครั้งนี้จะตีเท่าไหร่ ผมจะให้เจ้า Greatsaiyaman ตีไปก่อนเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าลิงก์กับปังเพิ่งมันได้ลิงก์อะไร ขอดูกันแล้วกันว่าลิงก์กับปังเพิ่งได้ลิงก์อะไรเปล่า ได้ลิงก์ไซย่าไลเอใช่ไหม แล้วก็ลิงก์ช d ลิมิตนะครับไซย่าไลเอ็ดนี่บวก เอ เค ป่ะลิงไซย่าไลเอ็ด น่าจะบวกใช่ไหม เดี๋ยวไซย่าไลเอ็ดบวกคีนี่หว่าไม่ได้บวก เอ เค นี่ แล้วนี่ลิงเนี่ย ลิงนี่ก็บวก เอ เค ลิงบวกคีเหมือนเดิม ถ้ากับว่าก็ไม่ก็ไม่เกี่ยวอะไรมากเพราะว่าปังเพิ่งบวกแค่คีลิงแค่คีไง ต้องแบบเนี้ยเนาะเออ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรมากหรอกบวกแค่คีเฉยๆจริงๆด้วย โอเคนะมาดูกันรอบนี้จะยังไงนะครับจะตีแรงขึ้นมาขนาดไหน ผมว่าถึงล้านห้าแหละอืม แต่ถ้ามันติดเบิ้ลจะได้โชว์บ่อยมากจะได้โชว์กว่านี้ ผมภาวนาให้มันติดเบิ้ลนะเพราะว่าผมอัพเบิ้ลสิบห้าเลยถ้าติดจะดีมาก นะ ดูซิว่ามันจะ critical หรือเปล่าให้ผมหรือเปล่าเพราะผม critical มันน้อยไงผมเน้น passive มันอย่างเดียว ไม้ตายใส่มันเลยวะเฮ้ยหลบ หลบจาก passive ไงล่ะล้านหกแสนนะครับเมื่อกี้แม่งหลบโคตรเท่ หลบจาก passive หรือเปล่าวะน่าจะใช่เนาะเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลนะครับ โอเคตีไปล้านสาม อืม ผมว่าโอเคนะ ตีแรงนะครับตีแรง ใช่ตีแรง เป็นตัวฟรีที่ตีแรงมากนะถ้าเทียบกับตัวฟรีตัวอื่นๆนี่ตีแรงนะครับตัวนี้ตีแรงนะเนี่ยแรงแรงแรงหลักล้านอะล้านบวกอะ ปกติตัวฟรีส่วนใหญ่จะตีมาหลักล้านต้นๆมันแค่นี้ก็หรูแล้วนะผมว่าตีหลักล้านต้นก็หรูแล้วแหละอันนี้แม่งตีล้านบวกตลอดเลยนะเจ๋งดี ผมว่าโอเคเลยแหละใช้ได้เลยเยี่ยมเลยจริงจัง Gohan แม่ง ทำไมอินเคน buff เยอะจังวะ นะ เสียดายว่าเมื่อกี้ไม่เบิ้ลถ้าเบิ้ลก็จะมีโอกาสแบบฆ่าฟรีเซอร์ได้ต่อนะเออใช่เลยตายไม่แน่ฟรีเซอร์ตายแน่เลย ไม่น่ารอดนะครับ หรือรอดวะ รอดไหมไม่รอดแล้ว critical โอเคมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้มีใครมาบ้างนะน่าจะเป็นโกสี่วนมาใช่ไหม ก็ไม่เกี่ยวแล้วแหละโอเคก็เหมือนเดิมอือฮึ มาไปอยู่หน้าสุดไปเลย แบบนี้แหละ ไม่ตายได้โอเค defense ก็เท่าเดิมนะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากก็ buff เท่าเดิมแหละไม่ได้ไม่ได้แบบว่า buff เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆก็ buff เท่าเดิมนะเหมือนปกติเหมือนเดิมอันนี้ โอเคนะครับ อืมไม้ตายใหญ่ไม่ได้ เพิ่งดีไม้ตายใหญ่แล้วกันเดี๋ยวมันได้ค่าก่อน เชโดนตีมานะครับ หลบไหม ไม่หลบโอกาสหลบมันน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าที่ผมสังเกตผมว่ามันอาจจะไม่ stack ว่ะใช่ไหม เบิ้ลไหมไม่เบิ้ลอีกแล้ว ถ้าที่ผมสังเกตนะเหมือนมันจะ stack เหมือนมัน stack ไม่ได้ป่ะเออมันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงอ่ะไม่รู้ว่ะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามัน stack ได้หรือเปล่าไม่รู้จริงๆคนนี้ แต่ดูแล้วเหมือนมัน stack ไม่ได้ไงไม่รู้ชอบกลว่ะผมว่านะนี่ คือถ้าใครรู้ก็เมนไว้ใต้คลิปได้นะผมจะได้แบบหายข้อข้องใจสักทีอันนี้ แต่คือเรื่องของ damage ก็โอเคผมว่าใช้ได้เลยล้านกว่าตลอด ผมว่าโอเคสำหรับ damage ของมันผมว่าโอเคเลย สำหรับผมนะ damage มันก็ถือว่าโอเคไม่แย่เลยนะครับอันนี้ดีมากถือว่าใช้ได้เลยแหละอันนี้ ถือว่าเยี่ยม นะครับ ไม่ตายอย่าเพิ่งได้นะเว้ยห้ามได้ไม่ตาย Gohan ห้ามได้ไม่ตายเด็ดขาด Gohan ได้ไม่ตาย Gohan ได้ไม่ตายเชี่ยแล้ว โอ้ shit แย่แล้ว Gohan ได้ไม่ตายด้วย โอ้ สวยแล้วไง Gohan มันตีแรงไม่น่า Gohan มาเลย อย่าเพิ่งรีบปิดฉากแทนนะเว้ย Gohan เองเป็นร่างเต็มเมจอย่าเพิ่งมายุ่ง <laughs> เราโชว์เกียร์ไซย่าแมนเฉยๆนะอย่าตีแรงเกินไปล่ะ Gohan ไม่น่าตายนะฟรีเซอร์ มันเหลือเลือดเยอะเหมือนกันนะเอา critical ทำไมล่ะเนี่ย Gohan นี่ก็ตีแรงนะครับล้านหกถ้าเบิ้ลก็ ตีไปอีกล้านกว่าแม่ง critical ทำไมอย่าเบิ้ลโอเค โอ้ ตีหนักตีแน่นจังเลยอย่าเพิ่งรีบดิ อย่า critical สิอย่าเบิ้ลด้วยโอเคเยี่ยมมา มาคราวนี้นะครับมี support โกคู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีลิงก์ด้วยนะลิงก์ Supreme Power นะครับ Supreme Power บวก เอ เค อยู่ใช่ไหมผมสังเกตอยู่จำได้ บวก เอ เค เท่าไหร่ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาวะมาดูกันว่าแต่มันไม่ได้ลิงก์ฮีโร่จะติดนี่หว่าแม่ง ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหซวยเลย แย่แล้วอย่างงี้ <laughs> คิดหนัก ต้องให้มันอยู่หน้าสุดเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะแต่ว่าลิงก์ยังไม่สุดนะครับ ไม่เป็นไร ต้องยอมไปก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวโกคูมันเดี๋ยวโกคูมันฆ่าตายก่อนเนี่ยโกคูมันมีโอกาสติดเบิ้ลด้วยนี่ อันตรายมาก โอเคมาดูซิว่าจะตีเท่าไหร่รอบนี้นะครับหลบไหม หลบไหมหลบไหมหลบไหมหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยไม่หลบนะครับ โดนต่อย stun ไหมเนี่ย stun ไอ้เชี่ย แม่ง stun Gohan กูหลบหนึ่งรอบโถ่เอ้ย stun Gohan ผม ไม่น่าเลยลุงนี้น่าจะให้โกคูไปโดนดีกว่าไอ้ห่าเออจะได้โชว์อีกรอบไม่ได้โชว์เลย ตายแล้วโดน stun ไป อดอดเตะหน้าเลยอดอดถีบยอดหน้าฟรีเซอร์เลยแม่ง โอ้โหตายนะครับ โคตรแย่เลย <laughs> อย่างเชี่ย เออยังไงดีวะเนี่ย ปังพึ่งหาทางไงมันก็ได้ไม่ตายอยู่ดีอ่ะไอ้ห่าเอ้ย <laughs> อย่างจบเลยไม่ชมแม่งเอ้ยเราขโมยอีกตายแล้ว นะ ก็ ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปรีวิวของ Gohan Greatsaiyaman นะครับก็อาจจะยังแบบอาจจะยังรีวิวไม่หนำใจก็ขออภัยแล้วกันจะมาโชว์คร่าวๆเรื่อง damage อะไรนะเออแล้วก็มาแปล skill เฉยๆอันนี้ ถ้าใครอยากเล่นจริงก็ไปลองฟาร์มกันมาเล่นดูได้อันนี้นะครับสำหรับคนสายฟรีหรือว่า อยากแบบว่าอยากเล่นไหนก็ลองไปฟาร์มมาดูนะ ผมว่าตัวมันโอเคระดับหนึ่งนะมันก็โอเคอะ ไม่ถึงขั้นแบบเก่งกาจขนาดนั้นหนาวได้ลิงก์ด้วยเจ๋ง link up นะครับ เอ้ย link up ไปร่างนี้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะ link up ร่างแรกเหรอวะ ไร้ประโยชน์ดิ link up ร่างแรกก็ไร้ประโยชน์ไปดิ <laughs> ไร้ประโยชน์ปะ เหมือนจะไม่เพราะว่ามันนับเดียวกันกับลิงก์กับลิงก์ล่างสองเออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันโอเค ก็ถูกแล้วแหละอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะผมเข้าใจผิดนั่นแหละ นะครับก็โอเค ประมาณนี้สำหรับ Gohan ตัวฟรีเปลี่ยนร่างเป็นเกรทไซย่าแมนนะครับโดยรวมถือว่าการ์ดนี้ค่อนข้างจะโอเคสำหรับผมนะตีก็โอเคอะตีแรงใช้ได้เลยก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ art สวยแล้วก็ท่าไม้ตายสวยมากแล้วก็แอนิเมชันในการเปลี่ยนร่างก็ดูดีมาก มันดูเป็นแบบมีคุณภาพผมว่ามันดูดีกว่าพวก ตัวคังไฟบางตัวอีกอะตัวเก่าๆอะอันนี้มันแอนิเมชันมันดูดีมากนะผมว่ามันดูแบบภาพแบบภาพมันดูเหมือนอนิเมะมากเลยอะลองเอาไปเทียบกับตัวฟรีตัวอื่นๆดิ ผมว่าตัวเนี้ย เอส เอ Animation มันดูดีกว่าหลายตัวเลยอันนี้จริงจังนะครับนั่นแหละก็ ประมาณนี้สำหรับ Gohan ร้อยเปอร์เซ็นต์ Greatsaiyaman นะครับก็ถือว่าเก่งนะเก่งมากนะครับสำหรับตัวฟรีอะเนาะอืมใช้ได้เลยนะซึ่ง การอัพกระดานก็แนะนำให้อัพเบิลมานำนะครับแต่ไม่ต้องอัพสุดเหมือนผมก็ได้นะอัพเบิลสิบสองก็ได้แล้วก็คีย์เก้าอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ผมอัพคีย์มาแค่หกไงมันเลยอาจจะติดน้อยหน่อยนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็โอเคคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถบอกกันมาได้เหมือนเดิมวันนี้ก็ไปแล้วนะผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า วู้